คุณผู้ชมที่อุบลราชธานีค่ะอยู่ๆมีคนไปเจอโครงกระดูกเป็นเพศชายอยู่ข้างโรงงานร้าง
อืม
สืบไปสืบมาตำรวจไปจับตัวผู้ต้องสงสัยได้คนหนึ่งสืบอยู่นานสอบอยู่นานเค้นจนสุดท้ายยอมรับสารภาพว่าเป็นคนร่วมลงมือฆ่าผู้ชายคนนี้
อา
แต่สมาชิกที่ร่วมมือด้วยเนี่ยคือภรรยาแล้วก็ลูกเลี้ยงของคนตายค่ะ
อ้าว
มันเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
ไปติดตามจากรายงานเลยค่ะ
ตำรวจสภ.พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีรับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ว่ามีสุนัขคาบหัวกะโหลกมนุษย์ออกจากป่าในตำบลโพไซใกล้โรงงานร้างเมื่อพี่ชายทราบข่าวจึงเข้ามาดูสภาพศพและยืนยันว่าโครงกระดูกมนุษย์เหล่านี้คือร่างของนายสุเทนธารบุตรน้องชายที่หายตัวไปนับเดือนพร้อมตั้งข้อสงสัยว่าคนที่ก่อเหตุลงมือฆ่าอำพรางน่าจะเป็นภรรยาและลูกเลี้ยงของน้องชายซึ่งหายตัวออกจากบ้านในวันเดียวกัน ขณะที่ภาพวงจรปิดเมื่อเย็นวันที่ 5 มีนาคมก่อนที่นายสุเทนจะหายตัวไปมีกลุ่มวัยรุ่น 4-5 คนเป็นเพื่อนของลูกเลี้ยงถูกนายสุเทนผู้เสียชีวิตใช้อาวุธมีดไล่ฟันจนวิ่งหนีกระเจิง ก่อนหน้านี้นายสุเทนได้ก่อเหตุทุบตีนางสาวจริยาภรรยาที่คบกันได้2 ปีเมื่อนายทิติสันลูกเลี้ยงเห็นว่าแม่ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายจึงตามพรรคพวกประมาณ4 คนมาทำร้ายร่างกายนายสุเทนเพื่อล้างแค้นแทนแม่นายสุเทนถูกรุมทำร้ายก่อนจะคว้าอาวุธมีดไล่ฟันกลุ่มวัยรุ่นจนวิ่งหนีกระเจิง ก่อนจะมีชาวบ้านเห็นนายสุเทนขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปพร้อมกับอาวุธมีดก่อนจะหายตัวไปตั้งแต่วันนั้น
น้องชายพี่ก็ออกจากบ้านมาท้าทายอยู่หน้าบ้านเนาะกลุ่ม น้องเมียนี่ ไม่ใช่น้องเมียลูกเมียเพื่อนลูกเมีย มาทะเลาะอยู่หน้าบ้านน้องชายพี่ก็ ถือมีดออกมาไล่หนีคนนี้ก็ขี่รถไปมันไม่น่าจะทำขนาดนี้ขนาดทะเลาะกันเฉยๆคิดว่าคงทะเลาะกันเรื่องหึงหวงนี่แหละ หึงหวงทะเลาะ ผู้ชายหึงหวงผู้หญิงคิดว่า
ล่าสุดศาลอนุมัติหมายจับ 4 ผู้ต้องหาในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพโดยวันนี้ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาได้แล้ว2 คนคือนายจุลเดชใกล้ฝนหรือโบ๊ทนายเรืองศักดิ์สายฟ้าซึ่งเป็นเพื่อนของลูกเลี้ยงส่วนนางสาวจริยาและนายทิติสันลูกชายอยู่ระหว่างการหลบหนี จากการสอบสวนทั้งคู่ให้การรับสารภาพว่าหลังถูกนายสุเทนใช้อาวุธมีดไล่ฟันภรรยาของผู้ตายจึงหลอกล่อไปเจอที่ป่าข้างวัดห่างจากบ้านผู้ตาย1 กิโลเมตรเมื่อผู้ตายไปถึงจึงร่วมกันทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บก่อนที่นายทิติสันลูกเลี้ยงจะใช้มีดปลิดชีพนายอุเทนจนเสียชีวิตจากนั้นจึงนำศพขึ้นท้ายรถกระบะแล้วนำไปทิ้งที่จุดพบศพในอำเภอพิบูลมังสาหาร
เห็นบอกว่าเราเสพยาด้วยใช่ไหมครับวันนั้นอะ
ไป
ไม่ได้เสพครับ
ไม่ได้เสพแล้วเราแค้นแทนเพื่อนเหรอที่เพื่อนถูกทำร้ายอะครับ
เขาชักดาบออกมาจะทำร้ายน้องผมครับ
อ่า
ครับ
แล้วเราไปทำอะไรต่อตอนนั้น
ผมให้คำแค่นี้ครับ
เริ่มตีเขาแล้วเราตีเขาไปกี่ครั้งยังไงบ้าง
4 ครั้งครับ
ตรงไหนบ้าง
ตรงขาแล้วก็แขนแล้วก็หลังครับแล้วก็ตรงแถวเอว
ตีจนเขาสลบเลยเหรอครับ
ไม่ครับไม่อยากจะขอโทษเขาครับรู้สึกผิดครับผมเพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ คือตอนนั้นผมรู้เท่าไม่ถึงการด้วยแล้วก็แบบถ้าเป็นไปได้อยากจะขอขมาครับเพราะว่ารู้สึกผิดมาก อันนี้เรื่องจริงครับ
ร่างของนายสุเทนถูกส่งไปชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียดอีกครั้งที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจส่วนนางสาวจริยาและนายทิติสันเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบเบาะแสแล้วอยู่ระหว่างการติดตามตัว ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน